เปิดคำพิพากษาจำคุกไอซ์รักชนกหกปีไม่รอลงอาญาคดีหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่าตามนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับตัดสินนะครับจำคุกไอซ์รัชนกเนี่ยหกปีแบบไม่รอลงอาญาไม่รอลงอาญาซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อไม่รอลงอาญานะครับก็ต้องรอศาลแต่ล่าสุดนี้ข่าวที่ออกมาก็คือว่านะครับทางศาลให้ประกันตัวด้วยวงเงินนะครับ ห้าแสน บาทแล้วก็โดยเงื่อนไขไม่ให้ทำผิดซ้ำนะครับโดยเงินสด สามแสน บาทแล้วก็ตำแหน่งอีก สองแสน บาทซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับไอซ์ก็คงจะต้องไปสู้กันในชั้นอุทธรณ์นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ศาลให้ประกันตัวแบบนี้นะครับคุณไอซ์รัชนกก็ยังสามารถที่ดำรงตำแหน่งสสนะครับทำงานในตำแหน่งสสปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสสได้ต่อไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าที่รอรุ้นกันว่าหลังจากที่ศาลตัดสินแล้วถ้าศาลไม่ยอมให้ประกันตัวแล้วส่งเข้าเรือนจำทันทีเนี่ยนะครับตำแหน่งสส ก็จะต้องหลุดทันทีพ้นทันทีแล้วก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ทันทีซึ่งแน่นอนครับว่าศาลก็พิจารณาแล้วนะครับทั้งหมดแล้วนะครับก็ อนุญาตนะครับให้ทางคุณไอซ์รัชนกเนี่ยสามารถที่จะประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ได้เมื่อต่อสู้ในคดีในในชั้นอุทธรณ์ได้ประกันตัวออกมาก็เท่ากับว่าวันนี้ตำแหน่งสสก็ยังไม่ได้หลุดยังสามารถที่จะเป็นสสและทำหน้าที่ในตำแหน่งสสได้ต่อไปก็ต้องรอในชั้นอุทธรณ์ว่าศาลจะมีการอุทธรณ์อย่างแบบไหนอุทธรณ์ยังไงนะครับแล้วคุณ ไอซ์รัชนกเนี่ยจะต่อสู้ในเรื่องนี้อย่างไรเพราะศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินแต่ศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยจะตัดสินอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหลักฐานแสดงให้ศาลชี้ให้เห็นได้ศาลอาจจะรอแค่รอลงอาญาหรือเปล่าหรือก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วศาลอุทธรณ์จะว่ายังไงก็ต้องรอขั้นตอนของการอุทธรณ์แต่เรามาฟังนะครับว่าเอ้ยคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยว่ายังไงนะครับเปิดคำพิพากษา จำคุกไอซ์รักชนกหกปีไม่รอลงอาญาคดีหนึ่งหนึ่งสองพรบคอม เปิดคำพิพากษาจำคุกไอซ์รักชนกหกปีไม่รอลงอาญาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรบคอมพิวเตอร์ชี้เป็นความผิดหลายกรรมให้ลงโทษทุกกรรมตามความผิดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหก ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีดูหมิ่นสถาบันหมายเลขดำที่ออ่าง หกแปดสามทับสองห้าหกห้า ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสิบเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวรักชนกศรีนอกหรือไอซ์สสกทมของพรรคก้าวไกลเป็นจำเลย ในฐานความผิดดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองห้าห้าศูนย์ มาตรา สาม และมาตรา สิบสี่ กรณีเมื่อระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ จำเลยได้บังอาจดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายสถาบันด้วยการใช้บัญชี ทวิตเตอร์ ไอซ์นะครับโดยโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการจัดสรรวัคซีนพร้อมรูปที่มีพร้อมรูปภาพนะครับที่มีพระบรมฉายาลักษณ์อันเป็นความผิดตามกฎหมายจำเลยให้การปฏิเสธโดยในวันนี้นางสาวรักชนกจำเลยเดินทางมาศาล มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนำทีมสสพรรคก้าวไกลเดินทางมาที่ศาลอาญาโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะทนายความเป็น เปิดเผยก่อนเข้ารับฟังคำพิพากษาว่าหากคำพิพากษาออกมาไม่ได้เป็นผลดีก็จะเข้าสู่ขบวนการประกันตัวซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาและที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการต่อสู้คดีมาอย่างเต็มที่และที่ผ่านมาก็ได้มีการต่อสู้คดีมาอย่างเต็มที่ ขณะที่นางสาวรัชนกกล่าวว่าก่อนหน้านี้ได้มีการยื่นคำร้องเลื่อนฟังคำพิพากษาเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภาแต่ศาลไม่อนุญาตโดยตนมั่นใจในพยานหลักฐานและคิดว่าหากเป็นไปตามข้อต่อสู้ก็มีโอกาสที่จะชนะคดี ศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายที่นำสืบหักล้างแล้วเห็นว่าฝ่ายโจทก์เนี่ยมีพนักงานสอบสวนและผู้ที่เข้าแจ้งความร้องทุกข์ซึ่งเบิกความไปตามความเป็นจริง ไม่เคยรู้จักจำเลยมาก่อนจึงไม่มีเหตุที่จะเบิกความกลั่นแกล้งใส่ร้ายจำเลยให้ต้องรับโทษรวมทั้ง พยานหลักฐานอื่นๆที่ยืนยันจากข้อเท็จจริงว่าจำเลยเป็นเจ้าของบัญชีทวิตเตอร์จริงพยานหลักฐานโจทก์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือส่วนที่จำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดีมาโดยอ้างว่าไม่ได้กระทำความผิดโดยไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของจำเลยเลย เพื่อหาข้อเท็จจริงและจำเลยอ้างว่ามีการยึดถือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นมีข้อพิรุธและมีความขัดแย้งของตัวเอง ไม่ขวนขวายหาข้อเท็จจริงว่าแนวทางต่อสู้ของจำเลยมีน้ำหนักน้อยไม่น่าเชื่อถือผิดวิสัยทั้งยังลงภาพและถ้อยคำแซะสถาบันด้วยเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง เห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรบคอมพิวเตอร์เป็นความเสียหายหลายกรรมให้ลงโทษทุกกรรมตามความผิดพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ให้ลงโทษ ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อันเป็นบทสูงสุดรวมทั้ง อันเป็นบทหนักสุดรวมสองกระทงจำคุกกระทงละสามปีรวมจำคุกหกปีไม่รอลงอาญาภายหลังฟังคำพิพากษานางสาวรักชนกมีสีหน้ายิ้มแย้มและถูกพาไปที่ห้องควบคุมโดยนายชัยชัยธวัฒน์กล่าวว่าจะใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวนะครับนางสาวรักชนกทันทีซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเมื่อเป็นการต่อสู้กันก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่ล่าสุดที่ออกมาก็คือว่าทางศาลเนี่ยให้ประกันตัวนะครับให้คุณรักชนกและคุณไอซ์รักชนกเนี่ยประกันตัวนะครับ ศาลให้ประกันไอซ์รักชนกเงื่อนไขห้ามทำผิดซ้ำ ศาลให้ประกันตัวไอซ์รักชนกศรีนอกสสก้าวไกลด้วยวงเงินประกัน ห้าแสน บาทพร้อมระบุเงื่อนไขห้ามกระทำลักษณะเดียวกันกับที่ถูกกล่าวหาวันนี้ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหก เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีศาลมีคำสั่งในคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่างนะครับ หกแปดสามทับสองห้าหกห้า หมายเลขแดงที่ออ่าง สามเจ็ดสามเก้าทับสองห้าหกหก นางสาวรักชนกศรีนอกหรือไอซ์รักชนกสสกทมพรรคก้าวไกลจำเลยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์วงเงิน ห้าแสน บาทเงินสด สามแสน บาทตำแหน่ง สองแสน บาทกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยกระทำการหรือร่วมกิจกรรมลักษณะเดียวกันกับข้อหาตามคำฟ้องและหรือมีพฤติกรรมใดๆในลักษณะและข้อหาเดียวกัน ก่อนหน้านั้นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางกลับมาที่ศาลอาญารัชดาเพื่อติดตามคำสั่งของศาลหลังยื่นประกันตัวนางสาวรักชนกให้สัมภาษณ์ก่อนไปรอฟังคำสั่งของศาลว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการรอฟังคำสั่งของศาลว่านางสาวรักชนกจะได้ประกันตัวหรือไม่ซึ่งตนได้ใช้ตำแหน่งสสและหลักทรัพย์จำนวน สามแสน บาทในการยื่นขอประกันตัวแนวโน้มจะเป็นไปอย่างไรนั้นไม่ทราบขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลแต่หวังว่านางสาวรักชนกจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานในขบวนการยุติธรรมของทุกคน ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนางสาวรักชนกก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยวางหลักทรัพย์และเดินลงมาจากศาลอาญาโดยมีมวลชนคอยให้กำลังใจตรงบริเวณบันไดของศาลอาญาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสรุปนะครับว่าคดีนี้ศาลชั้นต้นตัดสินนะครับลงโทษจำคุกคุณไอซ์รักชนกเป็นเวลาหกปีแบบไม่รอลงอาญานะครับและก็ให้ประกันตัวนะครับเพื่อจะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ ครับ การที่คุณไอซ์รัชนกเนี่ยนะครับได้รับการประกันตัวเพื่อต่อสู้กับชั้นในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันก็ส่งผลดีกับตัวคุณรักชนกเองเพราะว่าคุณรักชนกก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของสสได้ต่อนะครับได้ต่อ และก็ยังไม่ต้องนะครับหลุดพ้นจากการตำแหน่งสสแต่ถ้าเกิดว่าคุณไอซ์รักชนกไม่ได้ประกันตัวในวันนี้แน่นอนครับว่าตำแหน่งสสก็จะหลุดทันทีและก็ต้องเข้าเรือนจำทันทีก็ต้องต่อสู้กันในชั้นอุทธรณ์นะครับว่าสุดท้ายแล้วศาลอุทธรณ์จะเห็นใจหรือยังไงหรือมีแนวแนวทางไหนที่คุณรักชนกจะสามารถที่จะ โดนศาลจะลงโทษจำคุกเนี่ยให้เหลือรองรอลงอาญาได้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแต่นี่คือเป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้น แน่นอนครับว่าวันนี้นะครับคนที่นะครับไม่ชอบก็อาจจะโหผิดหวังน่าจะเข้าคุกไปซะเลยนะครับแต่คนที่ชื่นชมก็ดีใจที่อย่างน้อยก็ไปต่อสู้ในขบวนการยุติธรรมก็คือในสู้กันในชั้นอุทธรณ์ต่อไปก็ต้องรอฟังนะครับหลังจากนี้นะครับความคืบหน้าคุณรักชนกเองนะครับทางพรรคก้าวไกลเองกับคุณรักชนกจะสู้ด้วยวิธีไหนจะสู้ในแนวทางไหนหรือจะขอยื่นอุทธรณ์เพื่อขอจากลดโทษเนี่ย จากจำคุกเนี่ยไปเหลืออ่า แน่นอนครับเหลือแค่รอลงอาญาหรือเปล่าหรือว่าจะใช้กฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์ชุดใหม่ที่ออกมาหรือเปล่าก็ต้องว่ากันไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ